ทหารนั้นพร้อมนะครับที่จะรักษาอธิปไตยประเทศชาติและทหารคงจะไม่ปล่อยให้ผู้ใดนะครับมาเป็นดินของประเทศไทย เพิ่มไปในตารางนิ้วเดียวและในเวลานี้ผมคิดว่าเป็นเวลาที่เรานั้นควรจะมีความสามัคคีกันนะครับส่งกำลังใจให้ทหารนะครับสวัสดีครับผมดรหิมาลัย ผิวพรรณยามเฝ้าแผ่นดินวันนี้กลับมาพูดคุยกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ได้หายไปนานนะครับจากสถานการณ์ชายแดนที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าดีใจนะครับก็คือความสามัคคีของคนไทยในชาตินะครับที่เกิดขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับในการที่จะให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะดีใจก็คือผมได้ฟังคุณโรมครับให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับทหารกับกองทัพเกี่ยวกับเรื่องอาวุธผมต้องเรียนนะครับว่าวันนี้เนี่ยคุณโรมพูดถึงกองทัพเนี่ยผมว่ากิริยาท่าทางและคำพูดนั้นมีความเข้าใจและให้เกียรติทหารและกองทัพมากขึ้นนะครับส่วนที่คุณโรมนำเสนอในเรื่องของการจัดซื้ออาวุธนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่คิดว่ากองทัพก็ยอมรับได้นะครับเพราะว่ากองทัพนั้นก็ต้องการอาวุธที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพอยากคุณโรมเชื่อนิดหนึ่งครับว่าผู้บัญชาทุกคนนั้นเคยผ่านการเป็นนายทหารชั้นผู้น้อยมาก่อนนะครับก็ทุกคนก็คงมีความรักและหวงแหนในแผ่นดินและเดียวกันก็ห่วงชีวิตของผู้ใต้บัญชานะครับอยู่แล้วผมอยากจะบอกว่าระบบการจัดซื้ออาวุธของกองทัพนั้นผมคิดว่าเป็นระบบที่รัดกุมมากกว่าหน่วยราชการหลายๆหน่วยการในการจัดซื้ออุปกรณ์นะครับมีปัจจุบันนั้นกองทัพก็พยายามปรับปรุงและแก้ไขครับระบบการจัดซื้ออาวุธอุปกรณ์ต่างๆนั้นให้มีความโปร่งใสมากขึ้นนะครับมีการพิสูจน์นะครับทดสอบสมรรถนะของอาวุธต่างๆแต่ผมก็เชื่อว่าผู้บัญชากองทัพได้ฟังสิ่งที่คุณโรมแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดซื้ออาวุธตามยุทธศาสตร์ที่เราวางไว้นะครับหรือการจัดซื้ออาวุธที่จะทำให้นั้นในแต่ละเหล่าทัพนั้นสามารถใช้อาวุธที่สามารถจะร่วมกันหรือประสานกันได้ผมคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ผู้บัญชาเหล่าทัพนั้นน่าจะมีแนวคิดอยู่แล้วครับแต่อาจจะมีข้อจำกัดบางประการนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมดีใจก็คืออย่างน้อยวันนี้คุณโรมก็ พูดถึงกองทัพ ในบทบาทที่มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นและขอบคุณ นะครับที่เป็นห่วง นะครับในเรื่องของ สวัสดิภาพการ ใช้อาวุธนะครับ ให้มีคุณภาพเพื่อรักษาชีวิตกำลังพลของเรา อันนี้ต้องขอบคุณไว้ด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนเรานั้น ทุกคนได้เห็นแล้วครับว่าทหารนั้นได้ทำหน้าที่อย่าง เต็มขีดความสามารถและทหารไทยนั้น ต้องบอกได้เลยว่า เรามีความรักชาติและแผ่นดิน มากกว่าชีวิตของตัวเอง บทพิสูจน์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ตรวจพบ นะครับการ รุกล้ำนะ การปฏิบัติการทางทหารก็เกิดขึ้นทันที นะในขณะเดียวกันเวลานี้เป็นการเจรจาของ ผู้บัญชาหน่วยเหนือนะครับหรือ เป็นการเจรจาของผู้มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ก็อยากจะขอเรียนพ่อแม่น้องประชาชนว่าเราอาจจะต้องใจเย็นกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามีหลายส่วน นะครับที่เป็นผลประโยชน์ของชาติ นะครับไม่เป็นหลายด้าน นะครับ ก็ ต้องกราบเรียนพ่อแม่ประชาชนว่าบางทีต้องให้โอกาส นะผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องนั้นได้ทำหน้าที่ของแต่ละคนได้ดี ที่สุดก่อนนะครับ แต่ในเดียวกันก็ทหารนั้นได้ทำหน้าที่ ให้พวกเราทราบอยู่แล้วว่าทหารนั้นพร้อม นะครับที่จะรักษาอธิปไตยประเทศชาติและทหารคงจะ ไม่ปล่อยให้ ผู้ใดนะครับมาเป็นดินของประเทศไทย เพิ่มไปไม่อีกตารางนิ้วเดียว และในเวลานี้ผมคิดว่าเป็นเวลาที่เรานั้นควรจะมีความสามัคคีกัน นะครับส่งกำลังใจให้ทหารนะครับแล้วก็ ใจเย็นๆให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกันในการพยายามแก้ปัญหา นะครับเพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ นะครับ ผมคงจะมาพบพวกเราพวกเราเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้าจะมีโอกาสจะมาเราพูดคุยกันอีกนะครับสวัสดีครับ